ตำนานนางสงกรานต์ทั้ง7นาง หลายคนอาจยังไม่รู้จักนางสงกรานต์และอาจยังไม่รู้ว่านางสงกรานต์มีที่มาอย่างไร แล้วแต่ละปีจะใช้มีการเลือกนางสงกรานต์อย่างไร กับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับนางสงกรานต์นางสงกรานต์เป็นคติความเชื่อที่ปรากฏอยู่ในตำนานสงกรานต์ซึ่งเป็นโบราณอุบายให้คนสมัยก่อนได้รู้ว่าวันมหาสงกรานต์อันเป็นวันที่พระอาทิตย์ขึ้นสู่ราศีเมษที่สมัยก่อนถือเป็นวันปีใหม่นั้นตรงกับวันเวลาใดโดยสมมุติผ่านนางสงกรานต์ทั้ง7เทียบกับแต่ละวันในสัปดาห์เพื่อให้จดจำได้ง่าย เรื่องเกี่ยวกับนางสงกรานต์นี้พระยาอนุมานราชธนหรือนามปากกาว่าเสถียรโกเศศนักปราชญ์คนสำคัญของไทยได้เคยเขียนวิจารณ์ในบางแง่บางมุมไว้ส่วนหนึ่งดังนี้ แม้ว่านางสงกรานต์บางนางจะมีชื่อเป็นยักษ์เป็นมารแต่ภาพวาดแต่ละนางก็มักมีรูปร่างอรชรอ้อนแอนและหน้าตาสวยงามตามลักษณะนางฟ้าไม่ได้วาดรูปเป็นนางยักษ์อย่างชื่อนอกจากนี้สัตว์พาหนะคือครุฑพยัคฆ์วลาหะคัดพระกุญชรมหิงสะและนกยูงท่านก็ตั้งข้อสงสัยว่าล้วนเรียกเป็นคำศัพท์เกือบทั้งหมดซึ่งน่าจะให้ฟังดูขลัง อย่างหมูหรือสุกรก็เรียกเป็นวลาหะ ลาก็เรียกว่าคัดพระ แต่ก็แปลกที่ไม่เรียกนกยูงว่ามายูนและสัตว์ทั้งหมดยกเว้นครุฑแล้วต่างก็เป็นสัตว์ธรรมดาในเมืองมนุษย์ทั้งสิ้นและการทรงพาหนะมาของนางสงกรานต์นั้นในแต่ละปีไม่ได้ขี่มาอย่างธรรมดาเสมอไปบางปีก็ยืนมาบางปีก็นอนลืมตาบ้างหลับตาบ้าง ซึ่งอาการเหล่านี้ท่านว่าเป็นความฉลาดของคนโบราณที่จะทำให้คนไม่รู้หนังสือมองรูปปาดเดียวก็รู้ได้ทันทีว่าวันมหาสงกรานต์หรือช่วงที่พระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมษอันเป็นวันปีใหม่เริ่มเวลาใดโดยดูจากท่าของนางสงกรานต์นั่นเองตำนานสงกรานต์ตามความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่จะอ้างอิงตามจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามโดยเล่าเรื่องราวของท้าวกบิลพรหมเป็นเทพชั้นพรหมได้แพ้พนันการทายปัญหาแก่ธรรมบาลกุมารที่เรียนจบพระคัมภีร์ไตรเพทด้วยปัญหา3ข้อคือในเวลาเช้าเวลาเที่ยงและเวลาค่ำมนุษย์นั้นมีราศีอยู่ที่ใดบ้างจนต้องตัดเศียรตามสัญญาที่ตกลงกันแต่เนื่องจากพระเศียรของท้าวกบิลพรหมตกไปอยู่ที่ใดจะเป็นอันตรายต่อที่นั่นหากวางบนแผ่นดินจะเกิดไฟไหม้โยนขึ้นบนอากาศฝนจะแล้งทิ้งลงในมหาสมุทรน้ำจะแห้งดังนั้นธิดาทั้ง7นางจึงต้องผลัดเปลี่ยนกันอัญเชิญเศียรท้าวกบิลพรหมเวียนพระทักษิณรอบเขาพระสุเมรุเป็นเช่นนี้ประจำทุกปีโดยธิดาทั้ง7นางมีชื่อต่างกันแต่รวมเรียกว่านางสงกรานต์ประวัติวันสงกรานต์ตามความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่จะอ้างอิงตามจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทำให้เกิดตำนานนางสงกรานต์ทั้ง7 เมื่อวันสงกรานต์ตรงกับวันใดในแต่ละปีก็จะมีนางสงกรานต์ประจำวันนั้นๆ 1. นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์คือ นางสงกรานต์ทุงสะเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิม ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วปัทมราชหรือแก้วทับทิม เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือ อุทุมพร ผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จมาบนหลังครุฑ 2. นางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ คือ นางสงกรานต์โคลาคะเทวี ทรงพหุรัตทัดดอกปีบ ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วมุกดาเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือ เตลัง หรือน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังพยัคฆ์เสือ 3. นางสงกรานต์ประจำวันอังคาร คือ นางสงกรานต์ลากสดเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวง ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วโมลา ภักษาหารคือโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนู เสด็จมาบนหลังวลาหะ หรือสุกร 4. นางสงกรานต์ประจำวันพุธคือ นางสงกรานต์มณฑาเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกจำปา ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วไพฑูรย์ ภักษาหารคือนมเนย พระหัตถ์ขวาทรงเข็ม พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังคัดพระหรือลา 5. นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี คือ นางสงกรานต์กิรินีเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑา หรือยี่หุบ ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วมรกต ภักษาหารคือถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จมาบนหลังคชสารหรือช้าง 6. นางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ คือ นางสงกรานต์กิมิทาเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกจงกลณี ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วบุษราคัม ภักษาหารคือกล้วยและน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จมาบนหลังมหิงสาหรือกระบือ 7. นางสงกรานต์ประจำวันเสาร์คือ นางสงกรานต์มโหธรเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกสามหาวหรือผักตบชวา ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วนิลรัต ภักษาหารคือเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จมาบนหลังมยุราหรือนกยูง ทั้งนี้นางสงกรานต์แต่ละปีจะเป็นนางใดในสัปดาห์ นอกจากจะดูวันมหาสงกรานต์แล้ว ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนสู่ราศีเมษในวันมหาสงกรานต์ ก็จะเป็นตัวกำหนดอิริยาบถและตัวบ่งชี้ว่านางสงกรานต์ปีนั้นจะเป็นผู้ใดด้วย อิริยาบถของนางสงกรานต์จะมีด้วยกัน4ท่า และหมายถึงช่วงเวลาต่างๆ ดังนี้ หากยืนมาบนพาหนะหมายถึงพระอาทิตย์ยกสู่ราศีเมษในระหว่างเวลารุ่งเช้าจนถึงเที่ยง หากนั่งมาบนพาหนะหมายถึงพระอาทิตย์ยกสู่ราศีเมษช่วงเที่ยงจนถึงค่ำ หากนอนลืมตามาบนพาหนะหมายถึงพระอาทิตย์ยกสู่ราศีเมษช่วงค่ำไปจนถึงเที่ยงคืน หากนอนหลับตามาบนพาหนะหมายถึงพระอาทิตย์ยกสู่ราศีเมษเที่ยงคืนไปถึงรุ่งเช้า ตามตำนานมีความเชื่อว่าหากในปีใดนางสงกรานต์นอนลืมตา ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข และหากปีใดนางสงกรานต์ยืนมาจะเกิดความเดือดร้อนเจ็บไข้ หากนางสงกรานต์นั่งมาจะเกิดความเจ็บไข้ผู้คนล้มตายและเกิดเหตุเภทภัยต่างๆ ตำนานวันสงกรานต์ที่กล่าวมามีความเชื่อมโยงกับการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษในช่วงวันสงกรานต์ตามคติทางโหราศาสตร์ จึงเป็นที่มาว่าทำไมแต่ละปีจึงมีนางสงกรานต์ที่มีชื่อแตกต่างกัน